ครับสวัสดีครับจากห่างหายไปนาน นะครับ ตอนนี้หอยเชอรี่ ก็ที่ผ่านมาผมก็ได้ล้างไป รอบนึงฮะ รอบแล้วมดมันขึ้นยังไงเนี่ย ก็งงกันนะฮะความเติบโตก็เนี่ย ที่น้ำมันเน่าๆบ่อยก็น่าจะมีจากเกิดจากการที่หอยตายนะครับ หอยตายตอนนี้ผมก็เลย เปลี่ยนวิธีเลี้ยงใหม่คือไม่เอาอะไรมาใส่เลยนะฮะ แต่พวกนี้ก็จะปล่อยให้มันอันนั้นไปเองก็จะใส่จะเขา ไข่น้ำเนี่ยฮะแล้วกิ่งไม้พอแล้วใบมะละกอถ้าจะให้กิน ที่มันที่มันกินง่ายๆฮะตอนนี้เหลือรอดก็เหลือประมาณนี้ฮะก็ ยังเยอะอยู่นะฮะ สถานการณ์ของวงนี้นะครับ โอเคก็เห็นความเติบโตไปสมพอสมควรนะสำหรับวงแรก นี่เรารู้กันว่าเลี้ยงมากี่เดือนแล้วน่าจะเดือนกว่าแล้วมั้งฮะ นี่ครับความเติบโตตัวบางตัวก็ เล็กบางตัวก็ใหญ่ นะครับ ส่วนบ่อวงนี้ บ่อนี้ก็ อืม ก็ลองเลี้ยงแบบใหม่นะฮะไม่ใส่เลยใส่เฉพาะไข่น้ำนะครับ ก็เริ่มมีการฟักตัวกันมาบ้างแล้ว นี่ก็เรื่อยๆครับเหมือนเดิม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังคง ทำงานกันได้อย่างดีนะฮะให้ไข่ของเราเรื่อยๆเลย ครับความเคลื่อนไหวก็มี แค่นี้นะครับสวัสดีครับ